พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณอาร์จีวูด โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อ เวลาของพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ สาม ข้อ เก้า ถึง สิบสาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ คุณอาจีวูดเป็นพยานว่า
ก่อนหน้านี้ผมประกอบอาชีพในฐานะนักแก้ไขการพูด ผมได้รับสัญญารายปีเพื่อทำงานในเขตการศึกษาแห่งหนึ่ง เวลาผ่านไปหนึ่งปี ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สัญญาของผมก็สิ้นสุดลง ผมต้องไปทำงานที่สถานพยาบาลอย่างไม่เต็มใจ ผมไม่พอใจอย่างมาก แต่ภรรยาบอกกับผมซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า มันก็แค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละ จากนั้นในเดือนมีนาคม เราพบก้อนเนื้อที่เต้านมของภรรยาของผม และในอีกสิบเดือนต่อมา เราไปพบแพทย์ตามนัด และทำการรักษาอีกหลายสิบครั้ง เราอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด การรักษาเบื้องต้นก็เสร็จสิ้นลง เธอไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว ผมพลาดการนัดหมายของแพทย์เพียงสองครั้ง ในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา การทำงานที่สถานพยาบาลทำให้เราพลาดการนัดหมายน้อยมาก เพราะตารางการทำงานของผมยืดหยุ่นได้ตลอดเวลา ถ้าผมทำงานที่โรงเรียน ผมคงไม่สามารถอยู่กับภรรยาได้ในเวลาที่เธอต้องการผมมากที่สุด ผมเชื่อว่าการที่ผมเข้าทำงานที่สถานพยาบาล คือการทรงนำของพระเจ้า พระเจ้าทรงดูแลอุ้มชูเราทั้งหลายมานานก่อนที่เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราเสียอีก บางครั้งเมื่อผมไม่เข้าใจในพระราชกิจของพระเจ้า ผมคิดถึงประสบการณ์นั้น ผมจะสอนใจตัวเองว่าพระเจ้าสามารถใช้สิ่งต่างๆในชีวิตของผม เพื่อช่วยให้ผมไปถึงสิ่งที่จำเป็นในชีวิตได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ว่าจะไม่เข้าใจทุกอย่างทั้งหมด แต่ข้าพเจ้าจะวางใจในพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับนักแก้ไขการพูด ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์เสมอ แม้ว่าในเวลานั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายยังมองไม่เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนก็ตาม อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ